โอเคนะครับ คันนี้ก็เป็น สิบ นิ้ว AL จากค่าย exad นะครับ อยากได้ตู้เตี้ยๆนะครับ ไม่อยากได้ตู้สูง แต่อยากได้เบสที่แบบมันๆทัดเทียมกับ สิบสอง นิ้วนะครับ แนะนำเลยครับ สิบ นิ้ว AL นะครับ มันแน่นอนนะครับ มันสะใจ เสียงกลางนะครับเป็น exad Fire นะครับ คู่หน้า แปด นิ้ว คู่หลังเป็น หกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ